ฮัลโหลครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เขากับหยางจะพาทุกคนมาดูตลาดขายเสื้อผ้าที่ใหญ่ที่สุดของไต้หวันกันครับทุกคน ชื่อว่าตลาดอู่เฟินผู่นะครับ นี่ทุกคนดูข้างหลังก็น่าจะรู้แล้วใช่ปะว่ามันเยอะขนาดไหน คือจะบอกว่าที่เนี่ยเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะครับทุกคนแล้วปิดห้าทุ่ม คือวันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะ คนจะน้อย แต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์นะครับ คนก็จะเยอะกว่านี้เนาะ แบบนี้คือเสื้อผ้าผู้ชายนะครับทุกคน เสื้อผู้ชายสวยๆเยอะมาก นี่ครับทุกคน นี่ก็จะร้านกระเป๋าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าผู้ชายนะครับทุกคน นี่อย่าง คือเราจะบอกว่าเราอ่ะเปิดร้านขายเสื้อผ้าที่ไต้หวันด้วยนะทุกคน ทุกคนว่าตัวนี้สวยปะเราว่าสวยมากเลยนะ แล้วก็อันเนี้ยข้างหลังก็สวย แอร์มองไม่เห็นนะอันนี้ก็คือที่เราซื้อมาครับทุกคน เราซื้อมาแบบ เดี๋ยวว่าเราจะเปิดให้ pre-order ไม่รู้ว่าทุกคนอยากจะได้กันหรือเปล่า แต่ว่าเราขายอยู่ที่ไต้หวันก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะค่อยขยายกลับไปไทยเนาะ นี่ก็เป็นเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับทุกคน นี่ก็เสื้อผ้านะครับ มาเป็นเสื้อผ้าหมดเลยทุกคน อ๋ออ๋อร้านนี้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  ของเยอะมากเดี๋ยวเข้าไปดูกันอันละร้อยทุกอย่างทุกคนอันละร้อยทุกอย่างอันละร้อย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 ร้อยหมดเลย ความเก๋ เพราะมันไม่ได้มีแค่เสื้อผ้านะทุกคน มันเป็นชุบทอง สิบแปด เค ด้วยนะอันละร้อยหมดเลยและ Made in Korea จ้ะ มีหมวก นี่นี่นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่ได้ถามเนาะ แต่น่าจะเกินร้อยแหละมันแบบ มีเสื้อผ้าน่ารักน่ารัก อย่างเงี้ย เอาความจริงป่ะ คือซื้อมาว่าจะมาขายก็ยังไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่า แต่ทุกอย่างมันก็ต้องมีการลงทุนเข้าใจปะแก แบบอันเนี้ย ลงทุนกับอีกอย่างสองคนประมาณสี่พัน แต่ก็ เออ ก็ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่าอ่ะ แต่ก็นั่นแหละ อืม อันนี้น่ารักมาก ร้านนี้ดูดิ ของเกาหลีเกาใจอ่ะ เออ อันนี้ก็แบบว่าผู้ชายเนาะบอยๆ ของผู้หญิงนะครับ นี่ก็น่าจะผู้ชายปะ ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ดีนะทุกคน เนี่ย คนเนี้ย <laughs> จะโดนดราม่าแบบว่าทุกคนต้องการ privacy หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่านี่ร้านยงยีน มี ดูดิ มันกินแบบ ดูดิ
干嘛？
ดูดิ
靠腰啊！不要拍啊！
ชิ้นละร้อย สองชิ้นร้อย อยากจะบอกว่าทุกคนต้องมากันให้ได้เลยนะครับ ที่นี่ก็คืออู่เฟินผู่นะครับทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะกลับบ้านกันนะทุกคน คือเมื่อกี้ที่ถ่ายไปก็อาจจะเป็นแค่แบบเล็กๆน้อยๆเนาะ ไม่ได้แบบว่าถ่ายเจาะจงอะไรขนาดนั้น เพราะว่าหนึ่งแบตก็จะหมด แล้วก็สองเราก็ไม่รู้ว่าเราจะถ่ายอะไรให้แบบว่า มันคือมันก็มีแต่เสื้อผ้าทุกคน แล้วก็เป็นแบบว่าทางเดินทางเดินเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะถ่ายยังไงเนาะ บอย บอย ถือของอ่ะบอย บอย มาถือของใช่ปะ